แดดร้อนมากเลยนะคะวันนี้เนาะ ออกมาสวนคือเก่าค่ะพี่น้อง คลองไส้ไก่ท้ายสวนของเราเนาะค่ะเนาะ ดอกบัวแดงตอนนี้ก็หุบแล้วนะคะ ดอกบัวนี่นะถ้าจะเจอตอนเขาสวยๆงามๆนะคะ จะต้องมาแต่เช้าค่ะพี่น้อง ตั้งแต่6 โมงเช้าพุ้นละจ้าเขาก็จะบานสวยงามนะคะ ป้ามาลีมาบ่ทันจักเทื่อดอก ตื่นสายจ้า มื้อนี้จะพาออกมาเลาะสวน โคกหนองนามาลีวัลย์นะคะ มาเจอแล้วสิ่งหนึ่งที่เราจะเก็บอีกในวันนี้ก็คือ โอ้โห เลม่อนนั่นเองนะคะ ต้นบักนาว ต้นบักเลม่อน พันธุ์หยังป้าก็บ่จักเนาะ รู้แต่ว่ามีคนเอามาให้ น่าจะเป็นพันธุ์ดีอยู่นะคะ เห็นน้องสาวเขาเอาไปกิน เขาว่าดีหลายจ้า เดี๋ยวป้ามาลีจะพามาเก็บเอานะคะ เราจะเก็บเอาลูกสูงๆของเขาจ้ะ ได้แล้วค่ะ อุ้ยหอมมาก หอมขนาดเลยจ้ะ เลม่อนนะคะหมักเลม่อนนะคะเด้อ สวยงามมากค่ะที่โคกหนองนามาลีวัลย์นะคะ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ ความสุขของป้ามาลีที่ได้ออกมาโคกหนองนานะคะ